สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้า มากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้ก็ได้เมนู ตำบักหุ่งจ้าตำบักหุ่งกับไอ้นี่ เนื้อเนื้อหมูจ้ะอบเนาะบักหุ่งเฮิมแล้วได้นี่จ้ะบักหุ่งเฮิมอืมมื้อนั่นล่ะไปซื้อมามื้อนั่นล่ะมามาปอกเบิ่งก็เลยว่ามันเป็นบักหุ่งเฮิมตัวนี้ ก็เลยฝานไว้จนหมดเลยจ้ะย่านมันสุกก่อนจังซี่ฝานไว้แล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้บ่รู้ว่ามันสิ ได้โดนปานใดเนาะมาจ้ะมากินนำกันนี่ข้าวเหนียวร้อนๆเลยเนี่ยอืมควันออกห่วยๆเลยจ้ะมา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 ข้าวเช้าจ้ะ ข้าวเช้าก็เป็นเวลาบ่ายแล้วจ้ะ คือเก่าเนาะ หาหม่องอันตั้งข้าวกันจ้ะ ตั้งข้าวอันนี้ก่อน หึทางนี้ดีกว่าเนาะ มาจ้ะมามามา แซ่บจ้ะ กินตำบักหุ่งสามมื้อติดแล้วพี่น้อง กินได้ทุกมื้อเนาะมันแซ่บเนาะของ อาหารอาหารนั่นอาหารหลักว่าซั่นเถาะอืม เบิ่งไลฟ์สดของพี่ เขาไปนำจ้ะ เปิดเสียงไว้ค่อยๆ แซ่บพี่น้อง ว่าสิลดหุ่นดอกอะ ข้าแต่หิว ข้าแต่หิวจ้ะ เดี๋ยวสิไปหาว่างๆหาเวลา วิ่งจ้ะวิ่งออกกำลังกายรอบๆอพาร์ตเมนต์ เพราะว่า กินหลาย พุงออกพี่น้องพุงออกใหญ่เลยอ่ะออกพุงออก หน้าออก ออกมาทุกส่วนว่าซั่นเถาะก็เลยอยาก หาเวลาออกกำลังกาย กินหลายอีหลีเด้อ <coughs> โอ๊ย <coughs> ข้าตะเว้า <coughs> สำลักจ้ะ ขออภัยเลยจ้ะ ข้าวเหนียวหนึ่งเนี่ย ก็กินสองคาบหมดจ้ะกินหมดทุกมื้อข้าวเหนียว กินคาบนี้แล้วก็ยามมื้อแลงกินอีกคาบหนึ่ง แซ่บจ้ะบักหุ่งเฮิมเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆเงี้ยยังกระแสบเนาะแต่ว่า กินกับแนวเผ็ดๆก็บ่ไหวคือกันเนาะจ้ะเนาะ กินกับ พวกปิ้งๆย่างไปซั่นเนาะข้าวเหนียวร้อนๆแต่ตำบักหุ่งตำบักหุ่งเผ็ดข้าวก็ร้อนนี่ก็บ่บ่ไหวคือกันจ้ะ ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆ กินกับปลาหมึกย่างเนาะพี่น้องอื้อ เข้ากัน เข้ากันอีหลี ปลาหมึกแห้งกันไหมอืม คิดอยากจ้ะ เนื้อนี่เขาหมักมาให้แล้วเด้จ้ะเนี่ย อืมมันเป็นเนื้ออีหยัง มันเป็นเนื้อหมูเหรอแต่บ่รู้ว่า มันเป็น มันเป็นแบบใดมันสิเป็นช่วงขามันน่ะพี่น้อง <coughs> เขาสิหมักมาให้แล้วก็สิแบบหั่นหั่นหั่นมาให้แล้วซื้ออยู่วอลมาร์ท บัดทีนี้จ้ะ สามีซื้อมาเทื่อแรกเนาะอันนี้ซื้อมาหลายเทื่อแล้ว เว้าถึงว่าตั้งแต่เทื่อแรกพู้นล่ะจ้ะ สามีซื้อมาบ่ฮู้จ้ะว่าเขาหมักแล้วเนาะเพราะว่ามันมีแต่ภาษาอังกฤษก็อ่านบ่ออก ก็คิดว่าแต่มันเป็นเนื้อแบบว่ายังบ่ได้หมัก บัดทีนี้ ข้อยก็หั่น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 ออกมาน่ะจ้ะหั่นออกมาเอาไปหมักอีกจ้ะไปหมักใส่เกลือใส่ไอ้ พริกไทยใส่หมักใหม่หมักเพิ่มว่าซั่นเถาะ กินบ่ได้พี่น้อง อืม เค็มเข้มเข้มมันเป็นเกลือจ้ะอืม ตอนที่แรกก็บ่ได้รู้เด้ ว่าแต่เจ้าของอั่นใส่รสดีหลายโพดมันมันจั่งเค็ม บัดทีนี้ เทื่อสองเทื่อสามพู้นพี่น้องก็จั่งรู้ สังเกตเบิ่งว่า เทื่อที่สอง ลองเบิ่งลองใส่น้อยน้อยลองเบิ่งเนาะเทื่อที่สองเอาไปอั่น ใส่รสดีหน่อยลองเบิ่งว่ามันสิเค็มอีกบ่ เทื่อที่สองก็เค็มคือเก่าจ้ะพี่น้อง อืม ชื่อเนี่ย เอาไม่เลยจ้ะเทื่อที่สามลองเบิ่งว่า กูบ่ใส่ดอกรสดีเซาใส่แล้วว่าซั่นแล้วสิลองเบิ่งว่ามันสิเค็มอีกบ่ซั่น เทื่อที่สามมาก็ มากินลองเบิ่งแซ่บพอดีจ้ะพี่น้องอืม นัวๆหวานๆนิดนึงโอ้ยเนาะ จะเป็นกูปึกกะจังว่า <laughs> จะเป็นโง่มันอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเนาะพี่น้องมัน มันยาวหลาดฟาดเลยนะภาษาอังกฤษ สามีซื้อมากว่าบอกว่าเธอห้ามไปใส่นั่นใส่นี่เด้อค่ะเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วก็บ่ได้บอกจังซี้นะ ตลก เว้ามาแล้วก็ตลกเจ้าของ เก็บมาเป็นเกลือกินก็บ่ได้ตอนแรก ข่อยบ่ค่อยเน้นกับพี่น้องข่อยมีแต่ตำบักหุ่งข่อยกินก็แล้ว เผ็ด เอาพริกดิบมื้อนั่นน่ะจ้ะ พริกแดงมื้อนั่นน่ะที่ซื้อมาเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ <coughs> มื้อวานเนี่ย <coughs> เพิ่งลงลงคลิปได้พี่น้อง หลังจากที่ใช้อินเทอร์เน็ตได้ข้อยก็ลงคลิปอย่างรัวๆเลย มันเอใช้อินเทอร์เน็ตบ่ได้เกือบอาทิตย์นะพี่น้องอาทิตย์ที่แล้ว อืมมันฝนตกจ้ะฝนตกแล้วก็ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นแล้วก็อากาศนี่สิมืดอึมครึม ไวไฟนี่ใช้บ่ได้เลยจ้ะบ่มีคลื่นเลยต้องออกไปข้างนอกพู้นพู้น ไกลๆจั่งมีแหน่ขีดสองขีด ถ้าอยู่ในบ้านนี่คือว่า no อินเทอร์เน็ตเลยจ้ะ no สัญญาณเลยบ่มีสัญญาณจักขีด ก็เลยบ่ได้ลงคลิป หลายมื้ออยู่ แฮ่งย้านพี่น้องลืมกันอยู่ บ่ได้ลงโดนเนาะที่ฝ้าวลืมกันเด้อจ้ะเด้อ อยู่นำกันโดนๆเด้อจ้า กินเผ็ดแล้วอากาศสิร้อนเข้ามาทันทีเลยเนาะเป็นบ่ จากอากาศที่พอดีจังซี้ บัดทีนี้ เวลาเรามากินเผ็ดๆจังซี้ร้อนเลยจ้ะ ผักบ่มีหรอกจ้ะ มีผักจักเม็ดเลยในตู้ เกลี้ยงตับ มื้อนั้นไปร้านเอเชียมาก็ฟ้าวฟ้าวพี่น้อง ฟ้าวนำแม่ย่าจ้ะ แม่ย่าไปช่วงค่ำแล้วเนาะสามโมงสี่โมงแล้ว ฟ้าวนำเพิ่น เพิ่นเพิ่นแบบว่าเพิ่นไปท่านั่งท่าในรถจั่งซี้นะเกรงใจเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ไปซื้อ เพิ่นอยากไปซื้อของคือกันอีกร้านหนึ่งสิย้านร้านเขาปิดก่อน ไปซื้อแบบฟ้าวฟ้าวบ่ได้อิหยังมาจ้ะเห็นหยังก็ฟ้าวหยิบหยิบหยิบเอาเลย เอาแบบว่าเจ้าของที่ มักกินว่าซั่นเถาะหยิบหยิบเอา มันโดนยังได้ไปเทื่อจ้ะ ตั้งแต่มีโควิดเราตั้งได้ไปนี่ล่ะจ้ะ บัดนี้จักยามใดสิได้ไปอีกโดนอยู่ดอก ประหยัดกินเอาเนาะ เผ็ดแต่แซ่บจ้ะ เผ็ดต่อย ลงคลิปแต่ละมื้อนี่มีแต่ กินตำบักหุ่งเด้อพี่น้องอย่าถือสาเด้อ บ่มี บ่มีเอ่อ ปลาหมึกบ่มีกุ้งกินคือเขาจ้ะบ่มีขายจ้ะแถวเนี่ย บ่รู้ว่าเขาสิไปซื้อแถวใดพี่น้องบ่มีขายเลยเด้อ กุ้งก็มีแต่กุ้งแบบ เขาอั่น ฟรีซใส่ถุงไว้จ้ะแบบบ่กี่โตเป็นกุ้งที่ลอกหนังลอกหยังแล้วจั่งซี้นะ ปลาหมึกบ่มีเลยจ้ะ ก็สิได้มากินตำบักหุ่งนี่ล่ะโชว์เนาะ <laughs> แซ่บคือเก่าจ้ะ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนตำบักหุ่งกับเผ็ดจ้า คำสุดท้าย บ่แม่นคำสุดท้ายดอกปั้นนี่ก็ได้หลายคำอยู่ กินแล้วก็ออกพุงพี่น้อง กินจั่งซี้ก็อ้วนเป็นอยู่เด้ แต่สิว่าบ่อ้วนเด้อจ้ะ กินของบ่มีเลือดมียาง อืมข้าวเหนียว เป็นแป้ง สุดยอด ที่ความอ้วน ถึงแม้ว่าจะกินแต่ตำบักหุ่งซื่อจ้ะ อ้วนคือเก่า คนมันสิอ้วนจ้ะ กินอิหยังก็อ้วน คือว่าล่ะ คนมันสิอ้วนเนาะ มื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ จนว่าหมดพี่น้อง อืม บ่ได้แซ่บอีเหล่นเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีว่าจนหมด ขนาดบ่มีผักนี่จ้ะ มีผักอันนั้นเนาะ ถั่วพู ทั้งกินทั้งให้ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินกับบ่เคยหมดจักเทื่อจ้ะ แต่ตำบักหุ่งหมด เขาบ่มักกินกับพี่น้อง เขาจะมีตำบักหุ่งนี่ แล้ว แล้วคาบจ้ะ คำสุดท้ายแล้วจ้า บักพริกก็บ่เหลือ เหลือแต่บักนาวจ้ะ สุดยอดอีหลี สุดยอดในความแซ่บ มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละเนาะคลิปยาวแล้ว กะ ถ้าเบิ่งนะว่าคลิปหน้าสิมีหยังมา ให้ สู่เบิ่งสู่ฟังเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้าคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ